สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักดอกไม้5กลีบดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไปแต่งเป็นกิ๊บเอาไปติดรองเท้า แล้วก็เอาไปแต่งตกแต่งงานให้น่ารักน่ารักได้นะคะ เราจะถักจากไหมพรมนะคะ อุปกรณ์ก็ ใช้5/0นะคะ เป็นเข็มทอง ไหมพรมใช้ไหมพรมเส้นเดียวนะคะ วิธีถักนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลม แบบนี้นะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมเสร็จแล้วเอา5/0นะคะ ดึงไหมออกมา แล้วล็อกแบบนี้นะคะ พอล็อกเสร็จเราถัก x ถัก x นะคะ ถัก x คือคอทอนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไป ขึ้นมามี3ห่วงรวบพร้อมกัน อันนี้คือถัก T นะคะ ถัก F F คือ พันหัวเข็มลงไปขึ้นมามี3รวบ2รวบ2แบบนี้คือ F นะคะ หรือพอ1คอ เราจะถัก F 2ครั้ง นะคะ ถัก T ถัก T คือพอคอ1ครั้ง ปิดงานด้วย X คือคอทอ1ครั้ง กลีบจะเป็นแบบนี้นะคะ กลีบที่1ละ ต่อไปกลีบที่2กลีบที่2ไม่ต้องขึ้น x นะคะ ถักตัว T ได้เลย ก็ขึ้นตัว T F F 2นะคะ T 1ปิดงานด้วย x ถัก ตอนที่เราถักแถวที่5นะคะ ถ้าตรงนี้มันแคบเราก็เบี่ยงแบบนี้ดึงออก เพื่อให้มันมีที่ถัก ปิดกลีบที่5โดยการถัก T F 2ครั้ง ถัก T แถวสุดท้าย นะคะ ไม่ต้องถัก X นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดงาน ก่อนที่เราจะปิดงานเราจะรูดก่อนนะคะ รูดแล้วก็หัวเข็มลงไปในรูตรงนี้ แล้วเราก็รูด นะคะ มันจะดึงเข้า พอรูดเสร็จแล้วนะคะ เอาตัวหัวเข็มนี้แทงลงไปตรง X ตรงที่เราเริ่ม แล้วดึงไหมผ่าน เหลือยาวนิดนึง ไว้เผื่อเราเย็บก็ประมาณสักฟุตนึงค่ะ แล้วเราก็ดึงไหมตัวนี้ออกมา ตรงนี้เรายังดึงได้อีกนะคะ นะคะ สามารถรูดต่อได้อีก ทีนี้เราจะเก็บไหมตรงนี้ลงมา ถ้าใครมีเป็นกระดุมมุกนะคะ เอากระดุมมุกมาทำเป็นเกสรก็สวยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะปิดงาน เราก็แทงลงไปตรงนี้ แทงลงไป แล้วไหมมันจะโผล่ไปอยู่ข้างหลัง ล็อกไหมนิดนึงค่ะ เพื่อเวลาเราดึงอีกรอบนึงมันจะได้ไม่ยุ่งกับกลีบ พอล็อกไหมตรงนี้เสร็จแล้ว นี่นะคะ ตรงเกสรตรงกลางเราดึงให้ชิดอีกทีนึง นะคะ ถ้าเราดึงได้ แล้วเราก็มัด เส้นสั้นเข้ากับเส้นยาว ตัดเส้นสั้น แล้วเหลือเส้นยาวเอาไว้เย็บต่อได้ ใครจะตกแต่งด้วยตัวกระดุมหรือโบเล็กๆตรงกลางตรงนี้ก็จะน่ารักไปอีกแบบ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้จิ๋ว5กลีบ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube นะคะ ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ